จู่ๆผมก็มาอยู่ในไหนเนี่ยเอ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยนี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นกันเนี่ย นี่ฉันมาอยู่ในเกมบ้าอะไรกัน ไม่นะที่นี่คือที่ไหนกันแน่ สวัสดีครับทุกคนในวันนี้อุ้ย กูไม่ได้สวัสดีดีๆสักครั้ง ไอ้นี่ใครเนี่ย เฮ้ยไอ้หนุ่มจะมากลางงี้ไม่ได้ละ สวัสดี player We want right to the game อ้าวเขากด skip กันไปหมดแล้ว จบได้พูดแค่นี้แหละ ไปแล้วมันเท่จังวะ มาครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่เกมแรก เฮ้ย เกมแรกเป็นเกม Red Light Green Light Let's go ทุกคน skip skip เลย skip เลยไม่อยากฟังไม่อยากฟังอุ้ย ใครลื่นอะไร Red light ไป let's go let's go อุ้ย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  ช่วยเขาต้องช่วยเขา เฮ้ยผมต้องช่วยเขาผมต้องช่วยเขาผมอยากช่วยคนทุกคนขอร้องล่ะผมอยากหล่อมีใครให้ผมช่วยไหมมีใครผมช่วยไหม มาเพื่อน ไปเราเพื่อนอุ้ย ไงล่ะกูเท่ปะล่ะ ไปเพื่อนอ๋อ อุ้ย เอ้ยมันจะผลักหรือเปล่าอย่าผลักนะอีสัตว์อย่าผลักนะถ้าผลักกูโกรธนะกูโกรธชั่วชีวิตถ้าผลักกูโกรธชั่วชีวิตเลย อุ้ย ฉันจะช่วยเธอเองไม่ต้องห่วงต้องรอดไปด้วยกัน หยุดหยุดหยุด ไป อุ้ยตัวแกหนักเหมือนกันนะเนี่ยกินข้าวมาเยอะใช่ไหมเมื่อเช้าเนี่ยซ้ายขวา อย่าเพิ่งก้าวอย่าเพิ่งก้าวอีสัตว์เดี๋ยวตาย โอเคซ้ายขวาซ้าย อย่าเพิ่งทำอะไรอย่าเพิ่งทำอะไรอย่าเพิ่งขยับ เอานะซ้ายขวาซ้ายขวาใกล้แล้วใกล้แล้วเพื่อนใกล้แล้วเพื่อน เดี๋ยวเวลาอีก1 นาที 36 วิ เราจะรอดไปด้วยกันไปเพื่อน เอา อ๋ออยู่นี่ <laughs> เฮ้ยความได้ไงเก่งว่ะเฮ้ยผมต้องไปช่วยเพื่อนเขาเหลือเวลาอีก1 นาที ไม่นะ อุ้ย1 นาที 15 วิผมต้องไปช่วยเพื่อน อุ้ย ไม่นะ <laughs> แกรอฉันก่อน ผมนี่แหละพระเอก พระเอกของทุกคน เหลือเวลาอีก1 นาทีไปเพื่อนเราจะร่วมไปด้วยกันอุ้ย ไม่ต้องกังวลไปฉันจะช่วยเธอเอง ผมนี่แหละพระเอกผมนี่แหละพระเอกของเรื่องนี้ ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรเพื่อน เพื่อนแก๊งกิ้วโซมัสเราด้วย ไอ้ที่นี่ตัวร้ายนะไอ้นี่ตัวร้ายนะ ไอ้เชี่ยเอ้ย มานี่เพื่อน อ๋อโอเค โอ้โหอันนี้ตัวร้ายนะครับทุกคนไอ้ตัวนี้ตัวร้ายเลยฝากจัดการด้วยนะครับไอ้ตัวนี้ตัวร้ายนะ <laughs> ไอ้หัวเบคอนเนี่ย แม่ง <laughs> จะมีคนจะตายอยู่กันเหรอ จะช่วยเขาเอง ไปเพื่อน คนที่สามนะกูนี่เก่งจริงกูนี่โคตรพระเอกไปเพื่อน โอ้ โอเครอดแล้วยังรอดยังวะเพื่อน นั่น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  โอเคในเกมนี้ผมก็ได้เป็นพระเอกผมนี่เป็นพระเอกสมใจอย่างจริง เฮ้ยผู้คุมข้างผู้คุมข้าง นั่นน่ะโอ้โหยิงยิงโอ้โห เกมที่สองจะเป็นเกมอะไรกันแน่ ผมต้องต่อคิวถ่ายรูปด้วยเฮ้ยนี่ว่างเอ้ย ใครมันแซงวะน่ะเฮ้ยต่อคิวดิโอ้ยมีเลบรอนเจมมาด้วยเหรอเนี่ย เฮ้ยเลบรอนเจมก็มาเล่นสควิดเกมด้วยอุ้ยนี่ไงใครวะน่ะต่อแถวไอ้น้องเอ้ยนั่นอย่าแซงคิวดิ ไอ้เบคอนไอ้ตัวร้าย อุ้ย กูล้มอะไรกูโดนอะไรเนี่ยอุ้ย เฮ้ยให้ถ่ายรูปหน่อยดิ อยากเท่อยากมีซีนเนี่ยผมมาถ่ายรูปแล้วถ่ายรูปแล้ว เออยิ้มยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยเอ้ย อุ้ย เท่ว่ะกูชอบห้องนี้ชิบหายเลยเฮ้ย ใครมากินกล้วยตรงนี้วะ เอาน้ำตาลมาให้ฉันฉันขอเป็นวงกลมได้ไหม วงกลมได้ไหมเอ้ยสวยดิวงกลมอย่างงี้สวยสวยวงกลมนี่ง่ายง่ายสุดแล้วมั้งทุกคนได้อะไรกันอะมีคนมีรูปดาวด้วยมึงตายแน่รูปดาวอะผมต้องใช้สมาธิสูงเพราะฉะนั้นทุกคน เงียบแป๊บนึงนะครับ ผมใช้สมาธิค่อนข้างสูงเลยนี้ ผมต้องนิ่งต้องนิ่ง ต้องนิ่งมากต้องนิ่งสุดๆมือห้ามสั่นเหงื่อห้ามตก ห้ามกระพริบตา ห้ามหายใจ อ้าว โอ้โห อุ้ยเลบรอนเจมส์เลบรอนเจมส์ผมบังเลบรอนเจมส์ <laughs> กินน้ำตาลก่อนนี่บังเลบรอนเจมส์เลบรอนเจมส์ทำอะไรอ่ะแกะไม่ได้หรอกเลบรอนเจมส์ ผมบังอยู่เนี่ยเป็นไงบ้างได้ไหมผมอยากกินข้าวผมอยากกินข้าวมานานแล้วผมหิวโอ้ยเฮ้ย นายมาผลักกันอย่างนี้มันใช่วะผลักบางนี้ผลักบางนี้เอามาดิมาผมต้องได้คนแรกผมต้องได้คนแรก ผมต้องได้ข้าวคนแรกสวยขออีกได้ป่ะขออีกได้ป่ะกินเยอะอ่ะ อ๋อมันกินเรื่อยๆเลยดูดิเห็นไหมอู้อร่อยนะเนี่ยโอนิกิเลียกินโซดาหน่อยเว้ยกินโซดา อุ้ยมีการตีกันยังมีใครตีกันยังเกมนี้มันโอ้โหไปตีก็ได้วะมาดิวะมึงไม่ได้เก่งเท่าไหร่หรอกมาดิมาดิ แม่งนัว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  นัวเว้ยนัวเว้ยนัวเว้ย โอ้โหเชี่ยเอากูแล้วเอากูแล้วมาดิวะมาดิวะ มาดิวะเอ้ย โอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยผมจะตายผมจะตายมาหนึ่ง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  โดดโดดโดดหยองหยองแล้วก็ นี่นี่มาดิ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  เฮ้ยซ้ำซ้ำใครล้มผมซ้ำหมดใครล้มผมซ้ำหมด มาดิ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 เรือบนเจมไหนวะเรือบนเจมไหนวะนั่นเรือบนเจมปะ ไม่ใช่ปะอันนี้หัวใหญ่ปะไม่ใช่ปะไม่ใช่หมูบนเจม โดนโดนโดน อืม <laughs> ลูฟี่ บ้านะ ฉันจะต้องได้ที่หนึ่งในเกมนี้ โอ้ใครว่าใครสกัดขา โอ้ยโดนโดนจะตายมันตายมันต้องหนีมันต้องหนีแล้วมันต้องหนีละผมต้องพักผ่อนผมต้องพักผ่อน อ้าวไอ้หนุ่ม <laughs> เฮ้ย เฮ้ย อุ้ยเอาแล้วไงเอามันผลักผมแล้วไงเฮ้ย no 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 เฮ้ยอู้นี่ไงกูจะตายกูจะตายกูจะตายวิ่งแล้ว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 ไม่เอาแล้วเลือดแดงเลือดจะตายผมยังไม่อยากตายไม่อยากตายพระเจ้าช่วยลูกด้วยพระเจ้าพระเจ้าอย่าทิ้งลูกนะมาละครับผมเข้าไปในห้องเลย เฮ้ยมันยิงเชี่ยเอ้ยโอ้โหมันยิงได้ยังไงมันจะดุเกินไปละ เก็บอุ้ยชักเยอะผมได้อยู่กันเลยบนเจมนี้ก็ชิวอยู่ <laughs> ผมอยู่ชักเยอะกันเลยบนเจมครับท่านผู้ชม มาละมาละตามผมละ เล่นยังไงเล่นยังไง ชิบหายแล้ว เฮ้ย เอาดีๆนะพวกมึงเอาดีๆนะมึง เฮ้ยโทษว่ะโทษว่ะโทษว่ะผิดเองผิดเองผิดเองขอโทษเลยขอโทษเลย ขอโทษเลยขอโทษเลยรีบไปหน่อยวะรีบไปหน่อยวะ มาเว้ยอุ้ยโทษว่ะโทษโทษเพื่อนโทษเพื่อนโอ้โห กูผิดเลยกูผิดเลยนี่กูผิดเลย โอเคผมสีอะไรวะ ผมสีฟ้าปะ เฮ้ย ว้ายโทษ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  เชี่ยแม่งยากว่ะ ยากเหมือนกันนะเนี่ย เออเออ เออเอ้ยอุ้ย yes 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 เราแม่งเก่งจริงเราแม่งเก่งจริง ฉันปวดฉี่ฉันอยากไปเข้าห้องน้ำ อุ้ยตะคริวตะคริวกินตะคริวกินอ๋อ มาละ โอ้ว่านะนี่มันเกมอะไรกัน เอ้ย นั่นเรียบร้อย <laughs> เราไม่ต้องรีบเราไม่ต้องรีบอุ้ย โอเคโดดตามไปโดดตามไป ไปดิไปดิ เร็วเร็วเวลาเท่าไหร่เนี่ย2 นาที2 นาทีครึ่ง เร็วดิโบรโอเค ไปเร็ว โอเค ไปต่อไปต่อ ไปต่อ ใครก็ได้ต้องไม่ใช่ฉันแน่นอน กระจกแตกนะเว้ยถ้าไม่โดดไปกระจกนี้แตกนะเว้ย เอาละเกมนี้มันแข่งความใจเย็นเว้ย เกมนี้มันแข่งความใจเย็น <laughs> ใครใจเย็นสุดคนนั้นรอดเชื่อผมเดี๋ยวเวลาอีก1 นาทีครึ่งโอเคไปเร็วไปเร็ว ผมนี่ใจเย็นสุดๆนะผมไม่รีบนะผมใจเย็นเสมอมา ถ้าไม่ไปแล้วก็เราจะตายกันหมดนะเพื่อนเหลือ1 นาที 10 วิเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะไม่โดดหรอกไม่โดดหรอก เอ๊ะ เร็ว ไม่นะไม่นะเหลือ1 นาทีเหลือ1 นาที1 นาทีแล้วนะแต่เราตายกันหมดแล้วเว้ยเราจะตายกันหมดแล้วเว้ย มันก็อีกแค่3 อันนึงก็ว่าเดาให้หมดไปเลยยังไงก็รอดเว้ยแต่ผมไม่ทำหรอก <laughs> ไปแล้วไปแล้วอุ้ยสวยดิอีกแค่2 อันโอกาส50-50ไม่ใช่50ดิก็ยังเยอะอยู่อะ30 วิ ผมจะเย็นเสมอมาผมจะโดดตอน10 วิเว้ยหุ้ย โอเคโอ้โหนี่มันเก่งจริง yes เฮ้ย โอ้เกมนี้แม่งแข่งความใจเย็นจริงๆว่ะ โอ้ยกระจกแตกหมดเลย เสียวตรงนั้นนะเกมเนี้ยโอ้ยใครเลี้ยงหมาเนี่ยใครลืมเอาหมากลับบ้านครับอันนี้ อุ้ยตะคริวตะคริวตะคริวกำเริบอีกแล้วช่วยด้วยเพื่อนตะคริวตะคริวไอ้เหี้ยนี่มันเกมอะไรนะอ๋อนี่มันเกมมันโอ้อันนี้มันโอ้โหต้องเร็วหน่อยวะต้องเร็วหน่อยวะเกมนี้ต้องเร็วหน่อยนะครับเกมนี้ผมมาเอาเงินล้านซะด้วยดิมันต้องเลือกห้องให้เร็วที่สุดไว้ทุกคน สี่คน สี่คน มานี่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 ตามมาตามมาตามมา เร็ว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 ทางนี้ทางนี้ทางนี้นี่ เชี่ยมีใครเข้ามากูเลย no มาเปิดออกมาไอ้เหี้ยเปิดออกมากูไม่อยากตายไม่ เปิด ไป ไม่ no no ไม่ละ โอ้ ผมตาย โอ้โหบ้าจริงบ้าจริง <laughs> ก็ สำหรับคลิปนี้ผมก็ยังปลดหนี้ให้แม่ไม่ได้นะครับผมยังปลดหนี้ให้ที่บ้านไม่ได้ที่บ้านยังคงติดหนี้ก้อนโตเหมือนเดิมไม่เป็นไรครับทุกคนถ้าทุกคนนั้นอยากที่จะนอนบนกองเงินกองทองเหมือนกับไอ้หมอนี่แล้วก็คนก็มาได้ที่ Squid Game นี้นะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ